สวัสดีค่ะลูกค้า เรามาตอบคำถามลูกค้าคนต่อไปเลย ลูกค้าคนที่127นะคะ ตอนนี้เราอยู่ศาล หลักเมืองค่ะ ศาลหลักเมืองนะคะ เราเอาส้มมาถวาย ตอบคำถามลูกค้า ควันเข้าตา ตอบคำถามลูกค้าคนที่127นะคะ ถามอาจารย์มาว่า อาจารย์ครับ ตอนนี้ผมอายุ 47 แล้ว ผมอยากทราบว่าทำไมชีวิตผมถึงทำธุรกิจล้มเหลวตลอด เหมือนจะดีในตอนแรกแต่ต่อไปก็ประสบความล้มเหลวตลอดเลย แล้วท้ายที่สุดแล้วชีวิตผมมันจะมีอะไรดีไหม ตามวันเดือนปีเกิดที่ให้อาจารย์มานะคะ ชีวิตคุณชอบ เขาเรียกว่าชอบก๊อปอะ ชอบเลียนแบบ แล้วก็ชอบหักหลังชอบคิดคดทรยศ คือพูดง่ายๆคือคุณไม่ได้คิดไง แต่ดวงชะตาคุณมันนำพา แล้วคุณก็ ไม่ควบคุมความรู้สึก เขาเรียกว่าชอบที่จะอยากทำใครทำแล้วดี ใครทำแล้วรวย ใครทำแล้วประสบความสำเร็จ คุณก็จะทำแบบเขา ซึ่งคุณจะไม่ดูเลยว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณหรือไม่ คุณพร้อมที่จะแข่งทุกคนแม้กระทั่งคนที่ มีพระคุณต่อคุณ ฉะนั้นชีวิตคุณแน่นอนค่ะ อาจารย์บอกเลยว่า จะไม่ได้รับการอโหสิกรรมให้ จากผู้มีพระคุณหลายๆคนที่คุณไปทรยศเขา คุณไปหักหลังเขา คุณจะบอกว่าเขาทำคุณก่อนมันไม่ได้นะคะ ด้วยความที่ความโลภของคุณมันค่อนข้างจะสูงแล้ว คุณค่อนข้างจะมักใหญ่ไฟสูงมากเกินไป จนทำให้บางครั้งคุณคิดการใหญ่จนเกินตัว แล้วมีความรู้สึกว่าคุณต้องทำได้อย่างที่คนอื่นเขาทำแล้วคุณก็เกิดการหักหลังโดยที่คุณไม่รู้สึกว่าคุณผิดนะคะ ฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่าตามวันเดือนปีเกิดที่คุณให้อาจารย์มานั้น คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตเลย โดยเฉพาะธุรกิจการงาน และความสุขความเจริญที่คุณอยากได้จากการเขาเรียกว่าจากการทำธุรกิจของคุณนะคะ เพราะว่าคุณหักหลังและทรยศผู้มีพระคุณ สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นได้ คุณจะต้องขอขมากรรมไปขอโทษผู้มีพระคุณเหล่านั้นนะคะ ให้เขาอโหสิกรรมให้คุณเสียแล้วชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ฉะนั้นอาจารย์ไม่มั่นใจนะคะว่าบางคนอาจจะตามได้หรือบางคนอาจจะตามไม่ได้ คุณอาจจะทรนงตัวมาตลอด แต่ทำไมช่วงหลังนี้คุณมีความรู้สึกว่าหมดเนื้อหมดตัว คุณไปอยู่กับใครคุณก็มีความร้อนอกร้อนใจแล้วก็ทำให้เขาเดือดร้อนอยู่ร่ำไป นั่นเป็นเพราะกรรมค่ะชะตาของคุณค่ะ ฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะทำได้และทำดีที่สุดคือรู้จักบุญคุณคนนะคะ แล้วถ้าตอนนี้คุณอาจจะรู้จักบุญคุณคนแล้ว แต่คนที่คุณทำหลายๆคนที่ผ่านมาโดยเฉพาะกรรมใหญ่บางทีอย่างที่อาจารย์เห็นว่ามีกรรมใหญ่อยู่ที่ มีกรรมใหญ่อยู่แล้วกรรมนั้นก็พันผูกดวงชะตาคุณไปจนตลอดชีวิตของคุณบวกกับความเจริญรุ่งเรือง เพราะสิ่งที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่า เหมือนเหยียบย่ำคนที่ให้คนที่มีพระคุณแก่คุณนะคะ การเหยียบย่ำครั้งนั้นคุณอาจจะไม่รู้สึกผิดอะไรเลย แต่เวรกรรมมีจริงนะคะ ติดจรวดในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะ แล้วถ้าคุณไม่เกิดการแก้ไขใดๆชีวิตคุณก็จะไม่เหลืออะไรค่ะ ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แม้กระทั่งความสุข ของคุณเองนะคะ แม้กระทั่งลมหายใจของคุณอาจจะมีคนอื่นเขากำหนดให้ก็ได้นะคะ ฉะนั้นทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะ ฉะนั้นทุกคนทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น เวรกรรมติดจรวดทำอะไรก็ได้ในชาตินี้ทำดีก็จะเห็นตอนนี้ละค่ะทำชั่วก็จะเห็นในบัดนี้ละค่ะ ฉะนั้นอย่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีตัวตนแล้วอย่าเอากิเลสมาอยู่เหนือเหตุผลนะคะ ฉะนั้นอาจารย์เป็นกำลังใจให้ลูกค้าทุกคนขอให้มีความสุขความสำเร็จและเจริญ ก้าวหน้ามีเงินมีทองใช้กันเหลือเฟือทั่วหน้านะคะ แต่อย่าลืมนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะ love love นะคะ